เหตุการณ์ที่ต้องเกิดก่อนจบกลียุค หมดยุคคนบาปครองโลก ครองเมือง เข้ายุคพระยาธรรมิกราชสมบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศไทยและโลกต้องเกิดมหาภัยพิบัติจากดิน น้ำ ไฟ ลม สงคราม และเชื้อโรค ระบาดรุนแรง ล้างโลก ล้างชาวโลกที่มีบาปหนากรรมหนัก ให้เดือดร้อน มีชีวิตทุกข์ทรมานเหมือนตกนรกทั้งเป็น หรือถึงตายจริง เพื่อทำให้ชาวโลกมีจิตสำนึก รักได้ให้เป็นไม่ก้าวล่วงกัน กลัวตาย ให้ชาวโลกเข้าหาธรรม สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม กลับจิตใจเป็นคน นึกดี คิดดี พูดดี ทำดี รักเมตตากัน มีอะไรช่วยเหลือแบ่งปันกัน ให้อภัยกัน ให้เกียรติกัน ปรารถนาดีต่อกัน ยิ้มให้กันเมื่อได้พบได้เจอกัน รักครอบครัว อยู่กับครอบครัว พึ่งตนเอง ผู้ใดยังดื้อรั้นไม่รักตัว ไม่กลัวตาย ไม่รักผู้อื่น ไม่ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น ไม่อภัยกัน ไม่ให้เกียรติคนอื่น ไม่ยิ้มให้คนอื่น ไม่ครองศีล ไม่ปฏิบัติธรรมเพื่อขจัดกิเลสตัณหา มันเจริญมหาสติให้เกิดอริยปัญญา หรือตายมีชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน เพราะต้องถูกภัยพิบัติจัดการ และถูกไวรัสโควิด สิบเก้า โจมตีถึงตายอย่างทุกข์ทรมาน ภัยพิบัติต่างๆจะทยอยเกิดหนักขึ้นหนักขึ้น ที่เกิดจากโรคระบาด แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินยุบ น้ำท่วม ไฟไหม้ พายุถล่ม ลูกเห็บถล่มหนักขึ้นหนักขึ้น ใครกลัวตายให้เร่งครองศีลหก มีธรรมเมตตาหก ปฏิบัติธรรมมิกราชาเก้าขั้น ของกุศลศีลอริยเมตไตร ประพฤติปฏิบัติวินัย สามสิบหก ประการ เพื่อความรอดและมีสุขกาย สุขจิตใจ ได้มีชีวิตอยู่ดูโลกยุคชาวศรีวิไล ก่อนเข้ายุคพระยาธรรมิกราชสมบูรณ์ ทุกระบบคือ ทั้งสถาบันชาติได้แก่ประชาชน ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องปรับตัวเองให้รอด เพราะระบบการเมือง ระบบเศรษฐกิจ ระบบตุลาการ ระบบความเชื่อเก่าที่ไม่ดี ต้องถูกชำระล้างทิ้ง แม้แต่รัฐบาลเก่าที่ไม่ดีต้องถูกชำระล้างทิ้ง ผู้นำยุคเก่าที่ไม่ดีต้องถูกชำระล้างทิ้ง เพราะแผ่นดินไทยต้องเกิดยุคแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ต้องเกิดขึ้นที่ประเทศไทยก่อน แล้วจึงจะขยายไปต่างประเทศทั้งโลกต่อไป ผู้นำยุคพระยาธรรมิกราชแต่งชุดขาวธรรมดา เป็นผู้นำจิตวิญญาณและมาเป็นผู้นำบริหารจัดการทุกอย่างให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกัน เพื่อความศรีวิไลทั้งทางโลกและทางธรรม ในโลกยุคชาวศรีวิไลเป็นโลกยุคพระศรีอาน เหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่กล่าวมาเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมกำลังทำงานโดยมีเทพเทวดาช่างเทคนิคของพระเจ้ากำลังเร่งทำงานชำระล้างชาวโลก เพื่อยกจิตสำนึกชาวโลก และปรับสมดุลจักรวาลให้กลับมามีความสมดุลอีกวาระหนึ่ง ด้วยการปรับความเข้มข้นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าโลกเพิ่มขึ้น ปรับความเอียงแกนขั้วโลกเพิ่มขึ้น ปรับการหมุนของแกนโลกให้หมุนเร็วขึ้น และลดจำนวนพลเมืองโลกลงครึ่งหนึ่งจาก เจ็ดพัน ล้านคนเศษ ให้เหลือพลเมืองโลก สามพัน ล้านคนเศษ ลดแผ่นดิน เพิ่มแผ่นน้ำทะเล ทำให้น้ำท่วมกรุงเทพภาคกลาง และน้ำท่วมภาคใต้บางส่วนจมทะเล ต้องเร่งย้ายเมืองหลวงจากกรุงเทพ ขึ้นภาคเหนือก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โลกจะเข้าสู่ยุคพระยาธรรมมิกราชสมบูรณ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เข้าสู่ยุคศาสดากุศลศีลอริยเมตไตร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง โสสิ แจ้งเพื่อให้คนไทยและชาวโลกรับรู้ เพื่อความไม่ประมาทในการใช้ชีวิตบนโลกธาตุนี้ โสสิ